กี้มีคนกล่าวหากับเชฟหมีมาครับ ว่า
หืม
อบช่องยังไงให้อร่อย
อ๋อเราจะมาแสดงวิธีครับ
วิธีอบครับ
การอบอันดับแรกเราต้องเปิด
การอบที่ถูกวิธีครับเปิดโอ้โหรู้สึกว่าของจะวัตถุดิบจะสดมากเลยนะครับ
อัดวัตถุดิบเลยนะอัดให้มันอยู่ข้างใน
เปิดครับเปิดนะผมจะวิ่งไปเปิดครับเปิด เปิดเลยครับ
โอเคครับ
ปึ๊บ
เปิดวัตถุดิบ โอเค
อบช่องครับแล้วปิดเรียบร้อยครับเราก็จะเห็นอุณหภูมิเด้งครับ
<laughs> ตอนนี้คงที่โอ้เริ่มอุณหภูมิเริ่มสูงครับ75
อบช่องแบบถูกวิธีครับควรทำกันอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
ภูมิเริ่มสูง <laughs>
เอาละครับอบกันเสร็จหรือยังเอ่ย
น่าจะเสร็จแล้วครับลองเปิดไมโครเวฟดูครับ
ดูสิ โอ้ชิต
<laughs> อบต่อ อบต่อ
เฮีย
พลิกด้าน
โอ้โห
ด้านแล้วอบใหม่
อบช่องแบบใหม่ ยังไม่พอ
อุณหภูมิลดแล้วนะครับ
นี่เรียบร้อยแล้วโอ้ยังสุกไม่ทั่วถึงว่ะ เรียบร้อยครับโอ้โห
เมื่อกี้อบไฟแรงสูงเหรอครับแหม
โอเคต้องน็อกตรงนี้ให้เรียบร้อย ตรงนี้มันยังน็อกไม่เสร็จเลยเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับน็อกเรียบร้อย
โอเคครับแค่
เป็นการอบแบบง่ายจริงๆเลยอู้เป็นอะไรที่
นี้เราก็ได้อาหารที่แบบสุกอร่อยครับ
โอ้โห สุกอร่อยกำลังพอดีเลยดูดีครับ
หั่น หั่นครับ หั่นแบ่งก่อน
เดี๋ยวควรจุดเทียนด้วยเพื่อความ เจ๋งนี่โอ้จุดเทียน เรียบร้อยครับได้มื้ออร่อยเรียบร้อยแล้วครับสุดยอดเลย
อร่อยเลยครับทีนี้